ข่าวดีล่าสุดมีเฮทั่วประเทศ ผู้มีรายได้น้อย บัตรคนจน ลงทะเบียนรับ สามพัน เข้าบัญชีกดใช้ได้เลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกเงินรัฐบาล การช่วยเหลือประชาชนผู้เดือดร้อนมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้มีรายได้น้อย บัตรคนจน มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาท รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ เอาละค่ะไม่รอช้านะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของการเยียวยาจากทางพม.นะคะ ข่าวจริงแน่นอนนะคะ โดยคลิปนี้ก็นำข้อมูลมาจาก Facebook Fanpage ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะ ก็มีการชี้แจงไว้นะคะ เปิดเผยรายละเอียดวันนี้วันที่ สิบ สิงหาคมก็มีการประกาศช่วยเหลือนะคะ ผู้มีรายได้น้อยนะคะ รับคนละ สามพัน บาทนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปลงทะเบียนตามสถานที่ของแต่ละจังหวัดนะคะ เพียงพ่อแม่พี่น้องนะคะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการลงทะเบียนนำลิงก์การลงทะเบียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ กดเข้าไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ เมื่อทางพม.รับข้อมูลแล้วนะคะ ก็จะส่งเจ้าหน้าที่นะคะโทรสอบถามนะคะ หรือลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาแล้วนะคะ ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเลยนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ทางพม.ก็ออกมาตรการมาช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแล้วนะคะ นำข้อมูลข่าวสารนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ใครที่เดือดร้อนอยู่สามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ ใครลงทะเบียนแล้วนะคะ มาคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ ฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ